สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่เจ็ดกับวันที่แปดธันวาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะ ศูนย์ เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามแปด สามเก้า เด้อ เอา เอาเลขของดาวโจนส์ วี ไอ พี มาไล่เอาเนาะ สามตัวก็สี่หนึ่งสามหรือจะสามหนึ่งสี่ก็ได้เนาะ ศูนย์สามสาม หนึ่งหกสามหรือจะหนึ่งสามหกก็ได้ หนึ่งสามแปด สามเจ็ดสี่ สามสี่หกเนาะ จับคู่ก็ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสามแปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ หกหนึ่งแปด หกเก้าหนึ่ง สี่เก้าหก แล้วก็หกเก้าแปดนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ ศูนย์สามหก ศูนย์สามเก้า หนึ่งสี่แปด จับเอาง่ายๆสั้นๆเนาะ สามตัวไม่ต้องตามเราก็ได้เด้อ จับหันเอาใหม่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ